สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ ทำอะไรครับ
ข้าวครับ
กินข้าวนะครับตอนนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่เราถ่ายคลิปไว้นี่คือวันจันทร์ หมูแบนต้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับ โอ้โหตอนนี้สายมากเลยลูก 7 โมงกว่าแล้ว จะไปทันโรงเรียนเขาไหมเนี่ย สงสัยได้ไปหลังเขาแน่นอนเลย กว่าจะเดินทางจากบ้านตากลางไปถึงบ้านพี่มันนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรครับ
ครับต้มกระดูกหมู
เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนแป๊บนึง
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมัน เมนูอะไรนะครับ
กระดูกหมูครับ
โอ้ต้มกระดูกหมูใส่อะไรครับ
ผักครับ
ผักอะไร
ผักกาด
ผักกาดดองครับ เอากินผักโชว์สิครับ รสชาติเป็นยังไงวันนี้ฝีมือ
สุดยอด
ยอดนะครับ พี่แพนยังแต่งตัวไม่เสร็จนะคะส่วนหมูแบนนี่ก็คือกินข้าวเสร็จเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปส่ง ที่บ้านพี่มานพลเงินแล้วก็ไปแต่งตัวที่นู่นนะคะ ร้อนอยู่ใช่ไหมครับ ร้อนอยู่กำลังต้มอยู่เลยนะคะนี่ แม่ลุกมาต้มตอนเช้า น่าจะพอแล้วเดี๋ยวปิดแก๊สไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้หมูแบนกินข้าวกันก่อนนะคะ เราจะไปทำอะไรต่อ ตอนนี้เราก็หมูแบนกินข้าวเสร็จแล้วเนาะเราก็จะไปไหนครับ
ไป ลาช้าง
หมูไปบอกช้าง
ให้ช้าง
ว่า หมูแบนจะไปไหนครับ
เรียน
ไปโรงเรียน นู่นคุณพ่อทำความสะอาดอยู่ทางนู้นนะคะ
ไหน
นู่นไปบอกใครก่อน บอกพี่ขวัญก่อนเหรอ ไป
ป้า
เดินไปเรื่อยๆไปใกล้ๆกันเนาะ กาแฟไม่ต้องไป
เดี๋ยวมันลื่นนะกาแฟ
ลื่นนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก เอาโอ้ยสมุนเยอะค่ะสมุนเยอะ มาลาช้างก่อนนะของมัน
ครับ อ้าว
โอ
โอ้้ วันนี้มูเบรนจะมาลาพี่ขวัญไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ตั้งใจเรียนนะครับที่อันนี้เลยครับจะมากวนก่อน
อ่ะไป
โอเคคร
บอกพี่ขวัญัว่าบอกพี่ขวัญ
บ พี่ขวัญรู้แล้ว พี่ขวัญครับวันนี้ หมูเบรนจะไปโรงเรียนนะครับ นี่
ไป
ผม
อ่ะไหนบอกใครอีก
บอกใครอีกครับ
ไป
พี่แซมไหมหนูไปพี่แซมก่อน
เออพี่เต้มาพี่เรียกพี่เต้ไป
โอ้พี่เตยพี่เตย
เร็วๆนี่สายมากแล้ววันนี้นะ
โอ้ยได้
เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกพากันนอนสบายนะคะ
ปลุกเลยมีใครตื่นมูแม่ปลุกตั้งแต่ตี 4 นะครับ
<laughs> หมูแบนปลุกแล้วแต่คุณแม่ไม่อยากตื่นออกมาป้าไปบอกพี่แซมตรงนี้ก็ได้มา
มันก็ไหน
นี่ บอกเฉยๆก็ได้ไป อยู่ตรงเสาอะ
บอกว่า
แบนไปเรียนก่อนนะครับ
แม่ไปเรียนกันนะครับ
โอ้หนุนพี่แซมสวัสดีครับเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เสาร์หน้ามาใหม่ครับ
แล้วคราวหน้ามาใหม่นะ
แซมครับ
ตั้งใจเรียนนะครับรอ
อ่ะบอกใครทีนี้
ใช่หรอ
มาเรียงไปเลย บอกพี่ทรงลาพี่ทรง
โอ้ยจะค่ะ
ตรงนี้แหละบอกเลย
พี่สอง ผมไปเรียนกันนะ
นะ
โอ้ภาพเลย
อ่ะ โอ้โหนี่บอกโคซี่นี่ มาวาครับ
เขาว่าครับ
โอ้โห
ไปเรียนกันนะครับ
ครับกดเร็วมาครับ
มาครับ
มา โอ้มันไส้ <laughs> มันไส้ควานนะมันไส้ควาน อ่ะพี่อ้อย
พี่อ้อย ยกขา
ก็ขาหลังติ
พี่อ้อย ไปเรียนกันนะครับ
ครับนั่นโอ้พี่อ้อยก็จุ๊บจุ๊บด้วยมาทางนี้ลงมาทางนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
ไปตาทงกับแม่น้อย
โอ้เราไปตะทุงกับแม่น้อยนะครับ ไปอ่ะไปบอกดีๆวันนี้คุณพ่อไม่นำครับคุณพ่อทำงานอยู่ อ่ะไปนั่งบอกคุณตาดีๆ
ตาทง เราไปเรียนกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ ตาทงถ้าพูดได้ก็จะบอกตั้งใจเรียนนะหนูเห็นไหมตัวภูบอก ไปแม่น้อย
เขาพูดว่าอะไร
ตัวภูไม่อยากให้ไปเห็นไหม
กลัวไปเลย
อ่ะ โอ้ตัวภูบอกไปเลย
แม่น้อย ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ไปบอกพี่เต้ยเพาะยัง
พ่อครับสวัสดีค่ะ เจ๊ครับสวัสดีค่ะ
โอ้ดูโอ้ถั่วปูไปเลยบอก พี่เต้ยอยู่ไหน เรียกว่า
พี่เต้ย
นู่น
พี่เต้ย สวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนไหมครับ
พี่เต้ย
ตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวเราคุณแม่ก็จะไปส่งหมูแบนกันที่โรงเรียนกันเลยนะคะเดี๋ยวไปแต่งตัวกันต่อที่บ้าน ตอนนี้เราก็ส่งหมูแบนมาถึงบ้านพี่มานพลเงินนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเงียบนักเรียนไปกันหมดแล้ว เอาเร็วๆหาชุดมาใส่ <laughs> เอามา เอารีบหาชุดมาอาบน้ำมาแล้ว ชุดอะไรละวันจันทร์ชุดนักเรียน มา
ไม่เตรียมหัดอะไรอ่ะ
วันนี้ฝนตกนะคะวันนี้ มาเดี๋ยวเราแต่งตัวให้หมูแบนกันก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเข้าไปกันหมดแล้ว โอ้โหโชว์พุง มา เอาใส่เสื้อเองสิ เอาใส่เสื้อนักเรียนถอดออกอ่ะ
หันไปก่อนได้ไหม หันไปก่อนได้ไหม
อะไรนะ
หันไปก่อนได้ไหม
โอ้บอกว่าหันไปก่อนได้ไหมในการอายครับ
โอเค
เอาฮะ กี่อีกแล้วเข้าห้องน้ำอีกแล้ว นี่แหละบอกว่าแม่สายแต่ตัวเองนี่แหละกินข้าวปุ๊บก็ต้องเข้าห้องน้ำ ตอนนี้แต่งตัวไม่ทันอีกแล้วค่ะ ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอหมูแบนก่อนค่ะแต่งตัวก่อน ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วปะ รีบมาก ตอนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายทำยังไงครับนักเรียน
น้องคะสวัสดีค่ะ ยังคะสวัสดีค่ะ
กางเกงใครใส่กางเกงใคร
<laughs> ใส่กางเกงไข่
ฮะ
กระเป๋า
แกถูกกางเกงกอยบ่ที่สมัยก่อนเป็นนักเรียนบ่เนี่ย
สงสัยก่อนว่าใส่กางเกงก่อน
ฮะ
ใช่ไหม
แกถูกกางเกงกอยบ่
เออ
เหมือนกันแท้
ไม่เหมือนได้ยังไง
อ้าวมันไม่เหมือนได้ยังไงกับของกรกับแบบนี้รูเข็มขัดก็ไม่ตรงเลยนะหัวเข็มขัด
เออ เออ
กับไอ้ตรงซิปน่ะ
ทำดีๆ
โอ้
นะ
นักเรียนก้นเบี้ยว
ไปไปไป
ปากระเป๋า
โอ้
โอ้กว่าจะแต่งตัวเสร็จต้องเข้าห้องน้ำรอบสองรอบ
ครูเขาเคารพธงชาติแล้วแต่นักเรียนยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ก็เคารพธงชาติแล้ว ไป
ไป
โอ้นักเรียนอย่างนี้ก็มีด้วย
ฝนรินด้วย ไปวันนี้ขี่จักรยานเองไปไม่ได้หรอฝน
แล้วเราจะมากับใคร
ขี่จักรยานไปเลยตอนเย็นไม่มีใครไปรับ
จักรยานไปบ่ทางนั้น
เดี๋ยวไง
อ่ะทางนั้น เอาอะไรอีก
โอ้ย
อะไรกันฝนล่ะ โอ้ โอ้ย ลมมันจะถีบยังไง ไปถีบไปแป๊บเดียวทั้งนั้น กำลังฝนรินๆเฉยๆ มา โอ้ เดี๋ยวย่าจะไปรับ ให้คุณแม่ไปส่งอีกแล้ว อะ
ทีละนิดไปเรื่อย
ยังไงก็คลิปนี้ก็สำหรับ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ
ฝากกดไลค์
หันมาดีๆ ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ให้ช่องพายเซฟเพื่อนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ